ร่วมงานกับทาง WeTV วันนี้
อ๋อก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ทาง WeTV เชิญมาแล้วก็เราก็มีซีรีส์ร่วมกับ WeTV ด้วยครับก็รู้สึกว่าดีใจครับ
วันนี้ก็ได้มาพูดคุยแหละครับ
ใช่ใช่
พูดซีรีส์นิดหน่อย
เรื่องอะไรครับ
อ่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรครับซีรีส์อะไรครับ
เอ้ยมัน
ที่รักสารวัตรเธียร์ครับ
อ่า
อ่า
บอกไปแล้วค่ะ
บอก
บอกไปแล้ว
ได้แล้วครับบอกไปแล้วครับด้วย
บอกไปแล้วด้วย ที่
ไปถึงเมื่อกี้
หรือว่าเขาต้องรอพูดข้างใน
รูปแบบ
ไม่รู้
ซีรีส์
ซีรีส์
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เส้นเรื่องเป็นยังไง
ก็เป็น จริงๆธีมหลักคือธีมตำรวจครับ ใช่แต่ว่าถ้าตัวลายของเรื่อง pain point ของเขาก็คือ ตัวพระเอกจะดวงตก แบบ ถ้างั้นก็ต้องให้ ใช้วิธีแก้ดวงแก้เคล็ดอะไรเงี้ยโดยการหาคนที่เกิดวันจันทร์ ที่13
ใช่ใช่แล้วก็มาแต่งงานแก้เคล็ดครับแล้วคราวเนี้ยแม่ก็เป็นกังวลมากแม่เขาอะเป็นกังวลมากเพราะว่าเขาก็แบบดวงซวยมาโดยตลอดอย่างเห็นได้ชัดแล้วเขาก็เลยไปเจอ มีจังหวะปะกัน ที่สอนอที่เขาทำงานครับแล้วก็บังเอิญเจอคนที่เกิดวันจันทร์วันที่13ตุลาก็คือตัวผมเอง
อ๋อ
ซึ่งเป็น บังเอิญอีกว่าเป็นตำรวจที่เป็นลูกน้องในทีมเขาอีกทีหนึ่งเราก็เลยแบบต้องมาแต่งงานกันเพื่อแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือแต่งหลอกๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ้ยใครรักใครอะไรทำนองนี้
ซึ่งโดยปกติเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมส่วนตัวว่าแบบว่า เรื่องดวงเรื่องแบบ
ผมว่าเรื่องดวงอ่ะเชื่อนะ
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่ง ทุกๆอาชีพแล้วกันทุกๆจังหวะมีดวงหมดแบบนักฟุตบอลก็ตามหรือว่า ทุกๆอาชีพมีหมดพี่ผมว่ามีหมด
อ๋อช่วงฝีเท้าไม่ดีก็คือเป็น
เดี๋ยว
คือไม่
ที่ดวงใช่ไหม
เออด้วย
ฝีเท้า ดีก็ต้องมีดวงด้วยในหลายๆเหตุการณ์ผมรู้สึกว่าถ้างั้นดวงก็เกี่ยวกับทุกอาชีพนั่นแหละแต่ว่าในอย่างใน
อ๋อ
point ของเรื่องนี้คือการแต่งงานเรื่องดวงก็อันนี้ก็พีคอยู่เหมือนกัน
อ่
อ่า
ก็ต้องรอดู
า
ไม่ส่วนตัวหนูเป็นคนเชื่อไหมคะ
คือ
แต่งงานแก้ดวงอะ
ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เชื่อดวง
แก้ดวงอ๋อถ้าดวงเฉย
เชื่อเรื่องดวงเออเออเออ
แต่งงานแก้ดวง
ถ้าดวงเฉยๆเชื่อครับเป็นคนเชื่อนะ
เออ
อ่ะถ้าแต่งงานแก้ดวงเชื่อปะ
แล้ว
อันนี้หนักไปหน่อย
ไม่น่าเชื่อละ
เออ
เออ
แล้วเรื่องนี้คือรวยรวยเรื่องแรกแบบจริงจัง
แล้วพี่ว่าล่ะ
ปรับตัวยังไงบ้างกับการต้องมาเล่นรวยเรื่องแรก
ปรับตัวเยอะเลยครับ เดี๋ยวต้อง ทำการบ้านเลยไม่เคยรวย ในหนังในละครในอะไรมาก่อนเลย อาจจะไม่ชินเท่าไหร่
ในชีวิตล่ะคะ
ในชีวิตก็ ยังไม่รวยล้นขนาดนั้น
อ่า
ใช่ แต่ชีวิตติดดินมาก
แต่การเป็นคนรวยไม่ยากใช่ไหมสำหรับหยิ่น
ยากนะ
จริงเหรอ
ผมขี้งกครับ
เอา
ผมขี้งกมากขี้งกก็เลย ยากอยู่
อ่า
พี่ว่าล่ะคะเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
พี่บอย
เรื่องดวงเหรอครับผมว่ามันเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าดวงแต่ผมรู้สึกว่าการที่เรา อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะมันส่งผลในวงกว้างเสมออะครับ
อ่า
ใช่เวลาเราสมมติผมว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบละเอียดอ่อน แล้วก็สมมติให้ไปแต่งแก้ดวงอ่ะแสดงว่าเขามีศาสตร์ความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้มาแล้วว่า
อ่า
คนที่เป็นอย่างเงี้ยโง่เฮงจะเป็นยังไงแล้วมาแต่งกับเราโง่เฮงมันจะเป็นยังไงมันจะส่งเสริมกันในด้านไหนมันเหมือนเป็นวิธีเล่าในทางอ้อมว่าการเกิดอะไรเล็กๆอ่ะมันส่งผลดีในขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับเหมือน butterfly effect ที่แบบว่า เราอาจจะเปลี่ยนเลขนิดหน่อยแต่ว่ามันทำให้จิตวิทยาในใจเราอ่ะมันพัฒนาแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแบบอย่างเช่นเลขเนี้ยเหมาะกับเราเพราะว่าอะไร character เรามันเหมาะกับตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็มันก็ส่งผลโดยไม่รู้ตัวไปให้เราชีวิต ให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างเคยสัมผัสไหมคะแบบว่าเอ้ยช่วงแบบอุ้ยทำไม ช่วงนี้เราแบบ ดวงดีจังอะไรก็เข้ามาอะไรเงี้ยเคยไหมเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหม
อืม
คิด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 แสดงว่าไม่มี
ไม่ค่อยรู้ตัว ใช่
ไม่เป็น
คือไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยครับขนาดแบบว่าเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยใช้มาประมาณ10
อ่า
กว่าปีแล้วนะ
อ่า
ไปเช็คดูดีๆเนี่ยคือ
คือ
F เลยนะ
เหรอ
ไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ดีเลย
F แต่
ไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ดีเลย
ว่าก็ใช้ตอบมาเรื่อยๆมันอยู่ที่ว่าความมั่นใจของเรามากกว่าว่าเราชอบอันนี้หรือเปล่า
ส่วนตัวเคยเช็คดวงมั้างไหมแต่ละปีว่าเอ้ยดวงปีหน้าเราจะเป็นยังไงเลย
ไม่ได้เช็คเลยฮะ
จริง
มีแต่แบบถ้าเกิด เพื่อนๆทำอะไรเงี้ยแบบอ่ะลองเช็คเบอร์มือถือเราดีกว่าว่าเป็นยังไงเราก็จะเช็คตามเช็คชื่อเช็คอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็
แต่พี่บอลไม่เชื่อ
เออ
คือ
แต่
อะไรที่ดีก็ทำ
ไม่เชื่อนะ
เออเชื่อ
เขาแซวอยู่ขนาดไม่เชื่อ
ขนาดไม่เชื่ออะไรนะ
เห็นไหม
ผูก
เออใช่เดี๋ยวนี้คู่ partner เขานิยมไปผูกดวงกันว่าเออดวงทำงานไปด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีเลยครับ ไม่มี
เต็มที่ก็เข้าวัดไปวัดด้วยกัน
ไปวัดไปวัด
สบายสบายใจสบายใจประมาณนั้น
ครับผม
ทำบุญ
โอ้โหมันมีถึงขั้นผูกดวงด้วย
ผูกดวงด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวนี้เขาผูกด้ายแดงกันแล้วนะเธอ
ยังไงอะฮะ
เออ
คือ ชึบชึบชึบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดวงคู่ดวงทำงานดวง
ไม่ได้ตามกู
เออผูกจุบจุบจุบ
อ่ามันใหม่อยู่ต้องศึกษา
เอาไปนะ
เออ
ต้องศึกษา
เอาเราเคยไปมูกันบ้างไหมเอาจริงสองคน
มูเหรอ
มีไปวัดครับตาม
ใช่ไหม
ผู้จัดการ
อืม
ที่ก็ไปเพื่อความสบายใจในแต่ละครั้งในแต่ละปีในแต่อะไรเงี้ยก็จะเป็นขนาดนั้นแต่ว่า ไม่ถึงขั้น เดินทาง เพื่อไปหลายๆที่อะไรเงี้ยไม่ถึง
อย่างคนจีนเขา